พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินอันข้าวเด้อพี่น้อง
เอากินข้าววะเนี่ย มันไม่กินหมู
ชมพู่พี่น้อง
สมโพธิบ่
สวัสดีค่ะ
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 มากินบักส้มนะคะ วันนี้ มากินบักส้มกับน้องนิ
กินน้ำแน่
ได้เลย นี่แจ่วของเฮาพี่น้อง เทจวกลงไป
เด้อ ผักกะมีน้ำ อย่ามากิน
พี่น้อง แจ่วของเฮา
ของเฮา
กินเลยค่ะ
กินด้วยค่ะ
อ้าว กินเลย กัดกิน
เย้ ทำไมไม่แกะให้ฉันน่ะ
ส้มบ่ลูก เป็นไง
ชมพู่พี่น้อง
สมโพธิบ่ ย่อง
บ่ย่อง จุ่ม
ผมมาพี่น้องเนาะ
พี่น้อง ชมโพด
เบิดแล้วบ่ของเบล
มันจุ่ม
ส้มมาแล้ว บักขามส้มนะ เป็นไงลูก <laughs> สมัครเลย สมัครเลยบ่เบล
ส้มเลย
ไม่ส้มเลยบ่
ไม่ส้มก็กิน
เป็นอะไรแม่ทำอะไรน่ะ
ทำดัง
ทำดังทำไมตัวใหญ่จังอ่ะ ว้าว ชื่อวันเกิด สุขสันต์วันเกิด Happy birthday to you. Happy birthday to you.
วันเกิดใคร
วันเกิดหนู
วันเกิดหนูอีกแล้ว อู้ ส้มคักนะพี่น้องนะ
กิน
แซ่บคักค่ะคุณผู้ชม
แซ่บค่ะคุณผู้ชม
ทั้งส้มทั้งแซ่บนะ
จ้า
คิดใจจุด
เผ็ด อร่อย
เผ็ดอร่อยปะ
กระเทียมก็แซ่บ
ย่อมก็แซ่บ
ก็แซ่บ
โอ๊ย
พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินอันข้าวเด้อพี่น้อง
เอากินข้าววะเนี่ย มันไม่กินหมูส้มปะ
เป็นยุ่งพี่น้องกับเขาจ้าพี่น้อง แซ่บเด้อ
แซ่บแล้วบ่ลูก
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
คักบ่
มันชมด้วยพี่น้องแซ่บกระชม
เออ เออ ทั้งแซ่บทั้งส้มบ่ลูก